แหล่งกองดินตรงนี้จะเป็นเรียกอยู่ในพื้นที่บ้านสันสลีนะครับ จะอยู่เหนือบ้านหมู่บ้านควายนะครับ พื้นที่ก็จะมีประมาณ 272 ไร่นะครับ ความสูงก็จะมีเฉลี่ยตั้งแต่ 1 เมตรจนถึง 2.5 เมตรนะครับ เฉลี่ยก็โดยประมาณ 1.7 เมตรนะครับ จุดที่2นะครับ พื้นที่ทิ้งดินบริเวณสำนักงานเขตท่ามล่านะครับ อยู่ตำบลสีถ้อยนะครับ มีพื้นที่กองดินประมาณ 222 ไร่นะครับ ความสูงกองดินก็มีตั้งแต่ 1.8 เมตร จนถึง 6 เมตรนะครับ ความสูงเฉลี่ยประมาณ 3.5 เมตรนะครับ ครับ ส่วนในการพัฒนา ระยะที่ 5 ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการพัฒนาเพื่อจะนำน้ำจากหนองเลงทรายที่มีอยู่นะครับ ที่ขุดไปแล้วเนี่ยมากกว่า 10 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่งให้แก่พื้นที่การเกษตร 5,000 ไร่ข้างเคียงนะครับ ก็จะประกอบด้วย การสถานีสูบน้ำทั้งหมด 5 แห่งนะครับ 1 2 3 4 5 รวมทั้งหมด 4 ตำบลนะครับ 5 แห่งครับ ก็จะเป็นลักษณะการใช้สถานีสูบน้ำลงสูบน้ำนะครับ แล้วก็เป็นท่อ HDPE ครับ ระยะก็จะมีตั้งแต่ 1 กิโลเมตรจนถึง 3 กิโลเมตรนะครับ แล้วระหว่างทางก็จะมีเป็นท่อส่งน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรนะครับ ครับ การส่งน้ำเข้าพื้นที่เกษตรนะครับ คือจะเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับในการทำการเกษตรในฤดูฝนฤดูแล้ง นะครับ ภาพนี้จะเป็นการแสดง พื้นที่หนองเลงทรายอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีสถานีสูบน้ำจำนวน 5 แห่งนะครับ ก็คือสีละแห่งนะครับ เดี๋ยวขอย้อนไปนะ สีม่วงอยู่ในพื้นที่ตำบลสีถ้อยนะครับ ครับ ก็จะเดินท่อ ส่งน้ำจากหนองเลงทรายนะครับ ไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรเศษนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลสีถ้อยนะครับ จุดที่ 2 ก็คือตำบลเจริญราษฎร์นะครับ ออกสีฟ้าอ่อนนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ สูบไปทางด้านตะวันตก นะครับ ส่วนจุดที่ 3 ก็คือตำบลปากแฝกนะครับ สูบทางด้านเหนือ ใกล้ๆเกาะรูปหัวใจนะครับ ขึ้นไป ที่ตำบลปากแฝกระยะทางประมาณ 4 กิโลเมตร เศษนะครับ ทางด้าน สีชมพูนะครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ อันนี้จะส่งไปยังพื้นที่ตำบลบ้านเหล่านะครับ ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็สถานีที่ 5 สีเหลืองนะครับ ส่งไปทางพื้นที่ตำบลบ้านเหล่าเช่นกันนะครับ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรเศษนะครับ เมื่อดำเนินการแล้วทั้งหมดนะครับ ก็จะสังเกตว่าจะครอบคลุมพื้นที่ ตำบลทั้ง 4 ตำบลรอบพื้นที่หนองเลงทรายนะครับ ประมาณ 5,000 ไร่นะครับ ครับ อันนี้เป็นพื้นขยายพื้นที่ตำบลปากแฝกนะครับ ครับ ลักษณะในการพัฒนาหนองเลงทรายระยะที่ 5 ซึ่งได้ของงบประมาณไปในปี 2567 นี้นะครับ ครับ ก็อยู่ในช่อง Y1 นะครับ รอการอนุมัติงบประมาณมานะครับ ถ้าเกิด อนุมัติงบประมาณมาแล้วก็สามารถดำเนินการได้เลย มีความพร้อมทางด้านแบบ ทางด้านพื้นที่ ทางด้านการประชาคมเรียบร้อยนะครับ ก็ดำเนินการประมาณ 1 ปีนะครับ ครับ ขอรูปตะกี้นะครับ รูปตะกี้จะเป็น ครับอันนี้เป็นลักษณะตัวอย่างนะครับของที่ทำมานะครับ จะเป็นลักษณะโรงสูบน้ำนะครับ อยู่บนตลิ่งนะครับ แล้วก็จะมีท่อ ลอดถนนแล้วก็ไปลงสู่หนองเล็งทรายเหมือนรูปซ้ายล่างนะครับ จะเป็นเขาเรียกบ่ออาคารชักน้ำนะครับ อาคารชักน้ำเข้า แล้วก็สูบเข้าสู่โรงสูบ แล้วก็เดินท่อ แล้วก็จะมาปล่อยให้เกษตรกรระหว่างทางระหว่างท่อ 2-3 กิโลเนี่ยนะครับ จะเป็นบ่อจ่ายจะมีวาล์วอยู่ด้านในอย่างเหมือนรูปขวาล่างนะครับ ครับถัดไปครับ ครับก็ หลังจากที่ดำเนินการแล้วเสร็จทั้ง 5 หรือ 6 ระยะนะครับ ก็ กรมชลประทานมีแนวทางเสนอในการบริหารจัดการน้ำหนองเลงทรายนะครับ ในเมื่อเรามีการ ใช้น้ำแต่ละกิจกรรมต่างๆนะครับ เราก็ต้องมีการบริหารนะครับ ซึ่งได้ทราบว่าทางนายอำเภอนะครับได้ แต่งตั้งคณะกรรมการที่จะมาบริหารจัดการน้ำนะครับ ก็ นำเรียนคร่าวๆก็คือหนองเลงทรายนะครับ มีน้ำเข้าเฉลี่ยต่อปีนะครับ ประมาณที่ 67.5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ครับ ซึ่ง จะสามารถได้กักเก็บน้ำหลังจากที่พัฒนาแล้วเสร็จเนี่ยประมาณ 20 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ว่าขั้นต่ำที่เราต้องการที่จะรักษาไว้นะครับ อย่างน้อยก็คือปีละ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ครับ 15 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราจะไปใช้อะไรบ้างครับ ก็คือ การใช้น้ำออกไปนะครับ ก็คือ 1 ปริมาณน้ำที่จะระเหยนะครับ เนื่องจากพื้นที่หนองเลงทรายนะมีพื้นที่มากขึ้น การระเหยก็จะมากขึ้นนะครับ ครับ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณ 2 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ต่อปีนะครับ ในฤดูแล้ง ปริมาณน้ำการใช้ประปานะครับ ใช้อยู่ที่เดือนละ 60,000 นะครับ ก็ปีหนึ่งก็ใช้ไม่ถึงล้านนะครับ ประมาณ 0.7 ล้าน ลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีการขยายเขตไปพื้นที่มากขึ้นนะครับ ก็เลย ตั้งไว้ 1 ล้านก็ได้ครับ ครับ 3 ก็คือปริมาณน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ท้ายหนองนะครับ ก็ประมาณ 1 ล้านครับ 4 ก็คือปริมาณน้ำที่จะใช้การเกษตรในระบบกระจายน้ำในระยะที่ 5 ที่ได้นำเรียนเมื่อสักครู่นะครับ ก็ประมาณ 6 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ หรือคิดเป็นไร่ก็คือ 1 ไร่ใช้ประมาณ 1,200 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ครับ ก็คือ 1 ปีก็ใช้ประมาณในฤดูแล้งนะครับ ใช้ประมาณ 6 ล้านลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นรวมกันเนี่ยก็จะประมาณสัก 10 ล้านนะครับ ก็จะคงเหลือน้ำในการรักษาระบบนิเวศให้แก่พื้นที่หนองเลงทรายนะครับ ประมาณ 5 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ อันนี้คือเป็นขั้นต่ำนะครับ ครับ จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบครับ
เชิญข้างล่างนะครับ กราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าครับกราบเรียนท่านประธาน สถาบันทิวาแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ ครับผมวราลิศชัยสาร หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะครับครับหลังจากที่เราได้เห็นในเรื่องของ กระบวนการการพัฒนาหนองเล็งทรายที่มีเป้าประสงค์ในเรื่องของการที่จะนำกักเก็บและก็บริหารจัดการน้ำนะครับก็ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการที่เราจะต้องมาดูในเรื่องของระบบนิเวศนะครับเพราะจริงๆแล้วพื้นที่หนองเล็งทรายในอดีตก็คือแหล่งทำกินของพี่น้องชุมชนรอบพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์นะครับการทำประมงพื้นบ้านนะครับรวมถึงในเรื่องของการเก็บหา ทรัพยากรที่เกิดขึ้นในพื้นที่หนองเล็งทรายนะครับอย่างเช่น พวก บัวหรือว่าพืชอาหารต่างๆที่มีอยู่ในหนองเล็งทรายนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งทำกิน หนองเล็งทรายของพี่น้องและจาก การพัฒนาในเรื่องของการ ขุดลอกนะครับก็จะทำให้สภาพของพื้นที่ของหนองเล็งทรายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นจึง จะส่งผลต่อวิถีชีวิตและการ ดำเนินชีวิตของพี่น้องค่อนข้างที่จะสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้อง ที่เป็น ผู้ที่มีอาชีพเกี่ยวกับการประมงพื้นบ้านและการเก็บหาของป่านะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่มีการขุดลอกทาง เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะครับก็พอดีกับที่ทาง มีการบังคับใช้พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 นะครับที่กำหนดไว้ว่าในเรื่องของการที่จะบริหารจัดการพื้นที่อนุรักษ์นั้นนะครับในพื้นที่อนุรักษ์ทุกแห่งต้องมีการจัดทำแผน คุ้มครองนะครับและก็อนุรักษ์พื้นที่ทางเขตห้ามล่าเองก็ได้ดำเนินการในส่วนของเรื่องของการ เรียกว่าระดมสมองนะครับรับทราบปัญหาของชุมชนรอบพื้นที่นะครับในเรื่องของการที่เราจะมาวางแผนในเรื่องของการที่จะดำเนินการกับการจัดกิจกรรมต่างๆหรือมีกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในหนองเล็งทรายหลังจากที่มีการ พัฒนาแล้วเสร็จนะครับซึ่ง ก็พอที่จะสรุปได้ว่า เราจะดำเนินการนะครับในแผนเราก็จะเป็นในลำดับที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับตรงนี้ก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของกองดินที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวคันดินที่เกิดจากการลำเลียง ดินเข้าสู่พื้นที่กองดินนะครับอันนี้เราจะเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยใช้หลักการของการปลูกไม้เชิงระบบนิเวศนะครับให้มีความหลากหลายทั้งนี้เพื่อตอบสนองในเรื่องของ ความมั่นคงทางอาหารของชุมชนด้วยนะครับ โดยมีหลักการก็คือว่าเราจะ รักษาของเดิมนั่นคือ บริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเคยหากินอยู่เดิมนะครับที่มีอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณป่าไคร้ที่เป็น แหล่ง อาหารที่อุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นะครับที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เราก็พยายามที่จะ รักษาไว้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับจากการขุดลอกก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของว่า น้ำนะครับน้ำที่อยู่โดยรอบเนี่ยเข้าไปใน ป่าไคร้ได้ยากขึ้นนะครับแล้วน้ำที่เก็บในบริเวณป่าไคร้เนี่ยก็มีช่วงระยะเวลาน้อยลงจากเมื่อก่อนนะครับที่เคยมีน้ำในป่าไคร้9 ถึง 10 เดือนนะครับปัจจุบันนี้อาจจะเหลือประมาณสัก 4-6 เดือนนะครับซึ่งก็ จะมีผลกระทบต่อ โครงสร้างแล้วก็ระบบนิเวศในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ได้ หารือกับทาง ชลประทานนะครับว่าเราจะต้องมีในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้มีน้ำนะครับอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ประมาณสัก9 ถึง 10 เดือนเพื่อที่จะได้รักษาระบบนิเวศตรงนี้ด้วยนะครับในส่วนที่2นะครับในเรื่องของการ สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับในพื้นที่กองดินนะครับก็จะใช้ระบบการ ที่มีการปลูกพืชนะครับที่มีความหลากหลายแล้วก็เน้น ไปที่พืชที่ ชุมชนนะครับสามารถใช้ประโยชน์นะครับใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ทั้งในระยะสั้นในระยะกลางและก็ระยะยาวนะครับ แล้วก็จะพัฒนา พื้นที่นะครับให้เป็นแหล่งทำกินแล้วรวมถึงในเรื่องของการที่จะสร้างเป็น แหล่งเรียนรู้นะครับในเรื่องของธรรมชาติศึกษาในเรื่องของระบบนิเวศที่มีความเฉพาะเจาะจงนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าจะพูดกันง่ายๆก็คือว่าเราก็จะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ไปด้วยนะครับก็อันนี้ก็เป็นแนวทางหรือแผนงานที่ทาง เขต ห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะครับได้จัดทำแผนในช่วงระยะเวลา10 ปีนะครับในช่วงระยะเวลา10 ปี ที่เราบรรจุไว้ในแผนของทางเขตห้ามล่าครับขอบคุณครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนะครับ ก็ที่สาธารณะทุกที่นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องบุกรุก โดยเฉพาะเรื่องของกวานพะเยาซึ่ง ผู้ว่าท่านไหนก็ไม่สามารถจัดการได้เราก็เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้เราเลยขอกรมที่ดินนะครับโดยเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาใช้ อากาศยานไร้คนขับนะครับมาสำรวจให้เราตั้งแต่ 27 มิถุนายนเสร็จสิ้นไป 12 กรกฎาคมตอนนี้ได้แผนที่ภาพถ่ายทางอากาศตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับก็ถือว่าสมบูรณ์ก็คือเป็นแนวป้องกันไว้หมดทุกอย่างนะครับทั้งคดีที่อะไรต่างๆเป็นการป้องกันการบุกรุกที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นแผนที่ทางอากาศของกรมที่ดินออกด้วยนะครับจริงๆถ้าภาพถ่ายตรงนั้นเป็นภาพบินโดรนของกรมชลประทานแต่มันไม่ออกมาจากกรมที่ดินเราก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ว่าในเมื่อการพัฒนากับการบุกรุกมันจะมาพร้อมกันนะครับเราก็เลยให้กรมที่ดินซึ่งเสร็จสิ้นพอดีท่านได้บารมีท่านปลัดกระทรวงนะครับอ้างว่าแม่ใจทำอะไรก็ขอได้เหมือนที่ท่านอาจารย์พิเชษพูดนะครับก็ทางกรมที่ดินก็ได้กรุณานะครับ ปกติเขาบอกว่าไม่น่าจะมาได้นะครับเพราะว่าอำเภอแม่ใจเป็นอำเภอเล็กๆนะครับเขาก็ไปที่อื่นก่อนจังหวัดใหญ่ๆแต่อันนี้คือแม่ใจขอความอนุเคราะห์เขาก็มาบินเดือนเดียวก็เสร็จเรียบร้อยก็ได้แผนที่ทางอากาศซึ่งจะบังคับใช้กฎหมายแล้วก็มาใช้วางแผนในการดำเนินการ โดยเฉพาะการบุกรุกที่สาธารณะนะครับที่เป็นปัญหาทุกที่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยกันขับเคลื่อนทั้งหมดนะครับก็สรุปทั้งหมดนะครับที่อยากจะนำเรียนแล้วก็กราบขอบคุณทางท่านนะครับได้กรุณาก็คือ2กองดินที่เราจะกำลังจะ มาดูว่าเราจะพัฒนาไปในรูปแบบได้อย่างไรบ้างโดยเฉพาะกองดินแรกนะครับที่เมื่อกี้ที่ท่านอยู่ข้างบนตรงร่องเขาจะเห็นก็คือตรงลำน้ำจุดกองที่1ที่272ไร่นะครับที่มีน้ำอยู่ที่แหล่งน้ำใหญ่ๆตรงนั้นนะครับสีแดงๆแต่ตรงนี้นะครับที่เป็นกองดินแรกในส่วนของกองดินที่2ก็คือตรงเขตห้ามล่านะครับที่จริงๆเราวางแผนนะครับเราอยากจะเอาเป็น จุด เช็คอินนะครับเป็นรูปโค้งๆนะครับ แต่มันกรมชลขุดให้เราไม่ได้ดังใจครับมันไม่ได้โค้งเหมือนที่เราปรารถนานะครับมันก็โค้งนิดๆก็พอได้อยู่นะครับตรงนี้ทางเขตห้ามล่าเขาก็มีแนวทางอะไรต่างๆแต่ดูแล้วก็ยังอาจจะไม่ใช่สับเซตหรือแนวคิดสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะมาขอความกรุณานะครับทางคณะทุกท่านนะครับได้กรุณาได้ให้แนวทางหรือว่าจะพัฒนาในรูปแบบใดครับ
ขอบคุณมากครับท่านนายอำเภอขอบคุณมากทุกท่านครับ กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ ก็ดีใจครับวันนี้ได้ผมฟังชื่อแม่ใจมานานจากท่านอาจารย์โก้อาจารย์นานเนาะแล้วก็เที่ยวนี้ก็ได้มานั่งดูของจริงเลยครับ เดี๋ยวก่อนจะได้ผมจะเรามีเวลาสักเท่าไหร่นะตรงนี้เราอยู่ตรงนี้กันนานเท่าไหร่ครับท่านนายอำเภอ
ก็ จริงๆในกำหนดที่คุยอาจารย์โกว่า 10:30 แต่จริงๆอยู่ถึง 11 โมงก็ได้ครับเพราะว่า เราไปดู2ที่เนี่ยมันแป๊บเดียว
โอเคครับโอเคได้ก็
นะครับ
เดี๋ยวเราใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งนะเราจะได้เสวนากันนะครับเดี๋ยวขอเริ่มที่อาจารย์โก้ก่อนว่าท่านรู้เรื่องที่นี่เยอะมากที่อาจารย์โก้เล่าเรื่องแม่ใจผมฟังเยอะนะครับแล้วก็ แล้วก็เที่ยวนี้มาเราก็ได้มาเยี่ยมเมื่อคืนนี้ขึ้นไปนอนบนดอยก็มีความสุขมากเลยนะครับเรียนเชิญอาจารย์โก้ก่อนครับว่าอาจารย์โก้จะได้ผมว่ามุมของอาจารย์โก้จะเห็นภาพชัดครับ
ครับครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ สวัสดีพี่น้องแม่ใจเนาะเพิ่งเจอมา3 อาทิตย์เอง มาอีกแล้ว ปีนี้มา3 รอบแล้วเนาะ ปีนี้มาเชียงราย7 รอบ แต่ว่าอยู่เชียงรายจริงๆแค่4 รอบมานี่3 รอบ นะก็จริงๆวันนี้มานั่งฟังมากกว่าเนาะมานั่งฟังความเห็นเพราะว่า เดี๋ยวทีมแม่ใจเราเนี่ยช่วงปลายเดือนที่เราจะมีการสร้างทีมครูกอ เราจะได้มีเวลาคุยรายละเอียดกันที่นานๆเพราะเรากำลังเลือกทีมครูกอที่เป็นผู้นำไปคุยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยขอให้เห็นภาพรวมอย่างที่ท่านนายอำเภอกับทาง กรมชลกับทางเขตห้ามล่าช่วยรายงานช่วยนำเสนอเนี่ยมันก็เห็นภาพแล้วล่ะแต่เราก็อยากจะฟังความเห็นในเบื้องต้นแล้วก็มาดูสถานที่ก่อน นะอันนี้คือวัตถุประสงค์ของการมาวันนี้เพราะเวลาเรามีน้อยเนาะเรายังไม่ได้ลงรายละเอียด นะแล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงที่เราไปมีโอกาสสร้างทีมครูกอกันตอนอยู่ที่ลำปางอันนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กันตั้ง4 คืน 5 วันเนี่ยจะใช้เวลาให้คุ้มในการช่วยกันคิดต่อตรงนี้ว่าเราจะไปยังไงในที่ต่างให้ตอบตามความต้องการควบคู่กับได้ความรู้ที่เรากลับมาทำด้วย อันนั้นคือ step ต่อไปนะแล้วในวันนี้เนี่ยฮะก็เป็นการมาเยี่ยมชมแล้วก็เห็นภาพบริบทนะเราเห็นความสามัคคีของบ้านเรานี่แหละแล้วก็แอบมาตามงานด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอกแต่ว่าคราวที่แล้วรับปากอะไรประหลัดไว้ทำอะไรไหมอะไรอย่างนี้แล้วก็ถ่ายรูปไปก็มีหลายจุดนะ <laughs> เนาะแม่หลวงว่าเนี่ยวันนี้แม่หลวงอยู่ไหน
หลวงมาครับ
อ๋อนั่นแหละประหลัดชมอยู่นั่นแหละเนาะ นะแล้วก๊อฟอยู่ไหนไม่ใช่จีโฟกอยู่ไหนจีโฟกโน่นเนี่ยแล้วก็ประหลัดไปพูดเวทีผู้ว่าทั้งประเทศเลย นะว่าให้ท่านผู้ว่าไปหา สื่ออาสาแบบเนี้ยนะแต่จริงประหลัดชมเยอะเลยนะของจังหวัดแม่ใจนะครับเห็นความเข้มแข็งนะครับภายใต้บริบทของทั้งตามหลักบวรทั้งบ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียนที่ขับเคลื่อนไปเนี่ยโดยที่มีราชการเนี่ยเป็นโซ่ข้อกลาง